Welcome to ร้านอาหารม่วนใจ๋สะป๊ะข๋องกิ๋นลำ ที่นี่คือร้านอาหารเหนือ รสชาติเหนือแต๊ๆ ที่ไม่ได้อยู่ในภาคเหนือ ไม่ได้อยู่ในภาคกลาง แต่มาอยู่บนเกาะภูเก็ตที่นี่ ภายในร้านที่ตกแต่งอย่างน่ารัก ทั้งวัสดุตัวไม้ หมอนลายถักสีสันสดใส ตุ๊กตาโมบาย กระเป๋าเสื้อผ้า หรือแม้กระทั่งพวงกุญแจต่างๆ ก็ยิ่งทำให้ในร้านดูสนุกแล้วก็บรรยากาศเหมือนกับเราอยู่ภาคเหนือจริงๆ อาหารก็มาเสิร์ฟแล้ว หน้าตาน่าทานมากๆ
ฮัลโหล test ฮัลโหล test เอาล่ะอาหารของเราก็มาครบแล้วนะคะ น่าทานมากเลย นี่คือการทานอาหารเหนือครั้งที่2นะคะ ครั้งแรกก็คือทานที่เชียงใหม่เลย ที่แบบเหนือจริงๆเลยอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้ Mew ก็สั่งมาทั้งหมด3อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือ ไม่ใช่อาหารเหนือนะ อันเนี้ย <laughs> ซี่โครงทอด ซี่โครงหมูทอดกระเทียมนะคะ เห็นเขาบอกว่าอร่อย แล้วก็ แกงอ่อมไก่บ้าน แต่สั่งแบบเผ็ดน้อยนะคะ เพราะว่า อีกคนนึงทานเผ็ดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นเราอิ่มอยู่คนเดียว แล้วก็อย่างที่3ก็คือจะเป็นชุดน้ำพริกนะคะ มีน้ำพริกอ่องกับน้ำพริกหนุ่ม แล้วก็มีเครื่องเคียงแบบพวกผักหมูยอแหนมไส้อั่วย่างอะไรแบบอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวจะมาลองชิมกันดู อันนี้คือไส้อั่วย่าง นี่แก น้ำพริกหนุ่ม อร่อยจริง
ทั้งบรรยากาศและรสชาติ บอกเลยว่ามันทำให้ Mew enjoy eating มากๆ นั่งทานเพลินๆจนลืมไปว่าที่นี่ก็มีคาเฟ่อยู่ด้านในด้วยนะ ใครที่ทานข้าวอิ่มแล้วก็อาจจะแวะเข้ามานั่งกินขนมก่อนกลับบ้านก็ได้ ใครที่มาเที่ยวภูเก็ตแต่อยากลองเปลี่ยนบรรยากาศและกำลังมองหาร้านอาหารเหนือแท้ๆที่บรรยากาศดีๆสักร้าน ลองตามมิ้วมาร้านนี้ดูค่ะ อาจจะชอบเหมือนมิ้วก็ได้
ระหว่างทางนะ เราอยากกินไอ้นั่นอะ อาโป้งอะอาโป้ง
อาโป้งก็คือขนมพื้นเมืองของคนภูเก็ตนะคะ ตัวแป้งก็จะทำจากแป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย ไข่ไก่ น้ำกะทิ พอเอามาทำให้สุกบนเตาถ่านแล้วเนี่ยยิ่งหอมแล้วก็น่าทานมากๆ
ซื้อชุดเดียวเอง และนี่นะคะก็คือร้านหมี่สปัมที่เราบอกว่าเราอ่ะอยากกินอาโป้งที่นี่มาก เมื่อกี้ซื้อมาแล้วนะคะ ชุดหนึ่งอร่อยมากเลย เนี่ยมันหอมมากเลย แป้งเขาหอมกำลังดีแล้วก็ ความหนาก็หนาแบบเคี้ยวได้อะถ้าบางร้านที่มิ้วเคยกินเนี่ยเขาจะแบบบางเกินบางจนแบบเหมือนกระดาษอะแล้วมันรู้สึกเคี้ยวไม่เต็มปากอะ แต่ที่เนี่ยดูดิ เนี่ยแป้งมันมีความหนานิดนึงนะ แล้วก็ตรงปลายๆที่มันบางมันก็จะกรอบฟินมาก